สวัสดีทุกคนครับ หลายๆคนพาเครื่องไปล้างมาแล้วนะครับยังเกิดฝ้าขึ้นมาอีกนะครับไขข้อสงสัยนะ เครื่องทุกตัวครับเครื่องทุกตัวมันจะมีระบบป้องกันน้ำอยู่ นั่นก็คือฟองน้ำตรงนี้ครับนี่ฟองน้ำ นะครับแต่ละเครื่องฟองน้ำอยู่ไม่เหมือนกันนะ นะครับอย่างเช่นตัวนี้ครับเป็นซัมซุงครับ หลายๆเครื่องฟองน้ำก็อาจจะอยู่ด้านในนะครับ นะครับด้านในตรงนี้ นะครับ เห็นกันไหมเอ่ย นี่ด้านในตรงนี้นะครับโอ้โหไม่เห็นทุกคน อ่ะ นี่บางเครื่องก็จะอยู่ด้านในตรงนี้นะครับ แต่ตัวนี้อยู่ด้านนอกครับ ฟองน้ำตรงนี้นะครับคุณประโยชน์ของมันก็คือเวลาน้ำเข้าเนี่ยครับก่อนจะไหลไปลงเลนกล้องหรือกล้องเนี่ยมันจะดูดซับไปก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วหากเราไม่ทำให้แห้งนะครับหรือทำให้แห้งไม่ได้หรือไม่มั่นใจ นะครับว่า มันจะแห้งหรือไม่แห้งให้เราทำการเอาออกเลยครับเพราะว่าหลังจากนี้ฟองน้ำหากมีการโดนน้ำเกิดขึ้นแล้วนะครับมันจะยุ่ยครับมันจะยุ่ย นะครับพอมันยุ่ยเสร็จปุ๊บมันจะทำให้กล้องเรามืดครับ ให้กล้องเรามัวไปเลย นะครับนี่ครับผมก็เลือกที่ทำการเอาออกครับ เพราะว่าในพลาสติกบางๆตรงนี้บางครั้งเราใช้น้ำยาเข้าไม่ถึงครับ ผมจะถอดออกหมดเลยครับ ไม่ว่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนครับหลังจากถอดออก หลังจากที่เราทำความสะอาดแล้วก็แห้งแล้วนะครับจะไม่มีฝ้ามากวนใจเราเด็ดขาดนะครับ ผมเลือกที่จะเอาออกทั้งหมดนะครับ หลายๆคนมองว่า ไอ้ช่างหมีบ้าหรือเปล่าไม่บ้าครับ เลือกที่จะเอาออกครับ หลังจากที่เราออกเสร็จ แน่นอนครับ ไม่มีฝ้ามากวนใจเลยครับนี่ครับ คุณประโยชน์ก็มีครับโทษมันก็มี นึกภาพออกใช่ไหมครับหลังจากเราล้างเครื่องเสร็จทำไมมันไม่เป็นฝ้าเพราะในตัวเครื่องยังไม่เกิดความร้อนครับ ตราบใดที่เราเปิดเครื่องใช้งานเครื่องร้อนครับเกิดอะไรขึ้นครับความร้อนปะทะความเย็น นะครับในนี้ชุ่มด้วยน้ำเกิดอะไรครับเกิดไอครับตรงไหนมีกระจกก็เกิดไอครับ ประมาณนี้เลยง่ายๆครับเจอกันคลิปหน้าทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ